เก้าเก้า ตามมาเทียบจุดเทียบกัน
เอาแม่ใส่บิด นี่เนาะค่ะเนาะสิจุดธูปเลขเด้อค่ะเด้อ
อืม นี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะโชคเฮา
จุดธูปเลข
จุดถูกจักงวดซ้อนล่ะพ่อ
สี่แล้วนี่งวดห้าเขา
อันนี้
นี่งวดที่ห้าเด้อค่ะ
อันนี้งวดที่ห้าค่ะ ถูกมาแล้วสี่งวดค่ะ
สี่งวดซ้อนๆเลย
ขอโชคลาภจากปู่ศรีสุทโธเนาะค่ะเนาะ
สูตรนั้นจังถือทั้งล่างทั้งบนสูตร
อืม
หกหนึ่งกับสี่หก
มีงวดถูกทั้งล่างทั้งบนพร้อมเด้อค่ะเด้อ
แม่น งวดนี้เพิ่นก็สิให้สามตัวตรงๆเพิ่น
สาธุสาธุ
บอกแล้วเพิ่นบอกแล้ว
สาธุสาธุ งวดนี้ปู่ ปู่บอกว่าสิให้สามตัวตรงตรงบ่ค่ะ
แม่น
โอ้สาธุสาธุ
ปู่ไปหาฮอดบ้านเลยติพ่อ
แม่นไปหายายฮอดบ้าน
อืม
อืม ปู่ศรีสุทโธเนาะค่ะ
แม่น
อืม
กับปู่หลวงอุดม
อืม
ลมก็ได้เนาะ
อืม
ลมดีอีหลี
อืมค่ะ
โอ้เป็นมาก
มา
ชัดแล้ว ถามเพิ่นเอาเด้อได้เลย
อีหล่าถามเป็นถามติเออสิถามว่าจั่งใดล่ะ
ถามเอาถามปู่
อืม
มาถามแล้วก็เดี๋ยวสิถามอีก
มายัง
ถามตัวข่าวข่าวก็ถามเอา
ปู่มาแล้ว
อืม
ผู้ใดน้อปู่บ่
สาธุปู่ ปู่ศรีสุทโธ
ปู่ดีใจ
ปู่ศรีสุทโธบ่ค่ะ
อ๋อปู่ดีใจ
ปีใหม่แล้วปู่ดีใจเด
อืมเอาเอา ถาม้ถาม
อลูก
อื
เอาตายถามเอา
หลาน
ม ปีใหม่แล้วปู่ดี
ปู่ได้ทานอาหารทุกทุกศีลทุกเสียงปู่ดีใจ ปีใหม่ก็เฮงๆนะลูกหลานเ
โอ้
สาธุ สาธ
ออปู่จะให้เฮ
ุ อันนี้ปู่ปู่ศรีสุท
งๆ
ส
สาธุ
โธเข้า
า
โอ๊ยสาธุ
ร่างแล้วเนาะค่ะเนาะ
อยากจะมาโปรด
ขนคิงลุก
สาธุ
ลูกหลานแล้ว
เถาะ
เออ
สร้างวัดสร้างวา
ปู่เอ้ยลูกอยากไปสร้างโบสถ์นะปู่
ปู่ให้โชค อ๋อ
ปู่บ่จำกัดหรอวะปู่น่ะบ่จำกัดงวดดอกให้ไปเรื่อยๆ
แม่ย่าก็ดีใจ
อืมได้ก็ดีใจ
อืม
ปู่ก็ดีใจ
อืม
นางสิบสองก็ดีใจนะ
อืม
ดีใจปีใหม่แล้วจะเปลี่ยนใหม่
สาธุ
สาธุ สาธุ
ตามตัวตรงๆโลดปู่เอ้ยงวด
ให้สามตัวเลยเด้อปู่เด้อ
ให้มันดัง
มื้อนี้สามตัวเลยเนาะปู่เนาะ
ให้ดังปานพลุพู้นน่ะ
คักกว่าระเบิดลำมะนูพู้นล่ะ
ปู่ให้ทุกงวด
อืม
แต่
อืม
ดูไม่เป็นกันปู่ให้ทุกงวด
อืม ปู่ให้ทุก
ไปสร้าง
ลูก
งวด
วัดสร้างวา
ปู่ให้ทุกงวดแล้ว
อืม
ปู่ให้ลูกลูก
อยู่ออกน้ำธูปนั่นล่ะ
ลูกดูไม่เป็น
อืม
ตัวใดบ่แม่นก็จั่งไปเข้าฝันอีกก็ได้ถ้ามันบ่แม่นน่ะอยู่นั่นก็เข้าฝัน
สุดนั้นก็ฝันบอกเลยติ
อืม อ่านเด้อปู่เด้อ
โชคลาภสามตัวเต็งๆโลดไปหาเฮ็ดบุญทำทานสู่วัดพู้นล่ะ
ปู่ขอแม่นางสองคนได้ไหม
เลขธูปตัวใดเนาะ
จะไม่ให้ไปสร้างโบสถ์กับปู่
อืมได้จ้ะปู่
ไปบ่ล่ะไปสร้างโบสถ์กับ
ต่อไปต้อง
ได้จ้ะ
ปู่บ่สองนักข่าวน่ะ
ต้องรับปากปู่นะ
จ้า ให้โชคให้ลาภ
ไปไปไป
ให้โชคให้ลาภ
แฟนคลับสิไปสร้างโบสถ์ช่วย
ไป
ไปไป
ดอก
สร้าง
จะให้
สร้าง
โบสถ์วัด
โบสถ์มัน
โบสถ์สร้าง
ท่าลาด
เสร็จ
วัดสร้างวา
นั่นล่ะ
จ้า เดี๋ยวสิบอกแฟนคลับแฟนช่องสร้างโบสถ์ช่วย
อืม อืม
โบสถ์วัดบ้านท่าลาดแม่นบ่จ้า
แม่นแม่น
อ่า
อืม
ตอนนั้นก็ปู่เคยพาไปอยู่ แต่มันสร้างไม่เสร็จ
จ้า
ตอนนี้ปู่ขึ้นมาใหม่
ตามเอารถใจ
ปู่อยากสร้างให้เสร็จ
ปู่เข้าเลยเดะ
อืม
ว่าให้โชคให้ลาภแฟนช่อง เอฟ ซี สิช่วยสร้างดอก บ่มีก็สิช่วยสร้างจนได้นั่นล่ะมันมีหม้องมามันมีหม้องมาปู่เอ้ยสิพา
บ่มีก็สิช่วยช่วยกัน มันจะมีหม้องมาอยู่ปู่
วันนั้นปู่ก็ให้ตลอดเลยลูกก็ให้แล้ว
สร้าง
จ้ะ
แต่ลูกทำไมไม่ดูเอา
จ้า
ค่ะ
ปู่ให้แล้วเด้อค่ะ ยูทูบงามงาม
สามตัวเป๊ะ ๆอยู่ธูปงามคัก
ตามตัวตรงๆเลยปู่เอ้ยให้มันดังได้สร้างโบสถ์แล้ว
อา
อืม
เร็วๆ
แต่งเร็วเร็ว
ได้โชคได้ลาภจากปู่เนาะค่ะเนาะ
โบสถ์ก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะโบสถ์ก็ได้
ได้สร้างสร้างโบสถ์อยู่วัดท่าลาด
แม่น
อืม
เดี๋ยวไป
วัดท่าลาดค่ะหม้องที่ไอ้
อืมวัดท่าลาด
พระใหญ่ปู่จะพาไป
โอ้ย
จ้าผ่าน
ไปไหม
ปู่สิพาไป
พระใหญ่ไปไป
พระใหญ่ปู่
ไปไป
ค่ะ
พาไป ไปด้วยค่ะ <chuckles>
นัดมาเลย ไปค่ะไป
วันพระใหญ่ ปู่จะพาไปตอนเช้า
อืมไปวัดบ้านท่าลาด
ป้ายใหญ่
วัดวันพระ
โอ้เลขมันงาม
โอ้เลขงามเลขมาแล้ว
จะให้ไปถึงนู้นเจ็ดโมง
ฮอดพุ่นเจ็ดโมงเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดโมง
ไปอะออกจ้อย
ไปแล้ว
อืมงามเนาะ
ไงเด้
ได้เลขตัวใด ตอนนี้เลขได้มา
โอ้เลขมันงามแต่น้อปู่เอ้ย
ยางงามเลย
เลขปู่ให้
เลขงวดนี้ยาง
กำลังเห็น
มาโอ้ย
งามเลย
เลขงามนี่ล่ะ
เก้าแปดค่ะ รอลุ้นตัวที่สามเนาะค่ะเนาะรอลุ้นตัวที่สาม
เออรอลุ้นไปเรื่อยๆ
ปู่ศรีสุทโธค่ะปู่ศรีโธมาให้โชคให้ลาภสามตัวเพิ่นให้
เพิ่นสิให้สามตัวตรงเด้ตายงวด
สาธุเด้
ถูกมาแล้วค่ะ สี่งวด
เพิ่นสิฟ้าวไปสร้าง
อให้สามตัวอีหลีแน่
งวดนี้งวดที่ห้าค่ะ
โบสถ์บ้านท่าลาดให้แล้ว
สิไปสร้างซอยเว้าอยู่กับน้อง
ปู่อยากให้สร้างวัดสร้างศาลาค่ะ อยู่
อืม
บ้านท่าลาดเนาะค่ะ
บ้านท่าลาด
วัดบ้านท่าลาด อำเภอ อำเภอ
ชุมพล
ชุมพลชุมพลบุรี
ชุมพลบุรี
จังหวัดสุรินทร์เออ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ช่วย
ไปกับน้อง
นี่เด้
กัน
มื้อนั้นพากันไปเบิ่งอยู่
อค่ะถ้าพี่น้องแฟนช่องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ได้ร่วมกัน
เดี๋ยวพาไปถ่ายให้เบิ่งดอกพาไปถ่ายลงอันนี้
เสี่ยงโชคได้ร่วมกันเอ่อร่วมกันสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวาเนาะค่ะเนาะมหากุศลค่ะ
ให้มันแล้ว
อืม
สร้างให้มันแล้วค่ะ
เพราะว่าปู่มาแล้วมาแล้วตึมเลยคราวเดียว
ดีใจตั่ว
ตอนนี้ได้เก้าแปดค่ะ
ได้กินได้อยากเนาะ
เก้าแปด รอลุ้นตัวที่สามจะเป็นตัวไหนเนาะค่ะเนาะ
อืมรอลุ้นตัวที่สามเอาสามตัวงวดนี้น่ะ
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ
อย่าลืมว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันค่ะ
ตัวเดียวกันนั่นละ อืม
<chuckles> กลับหัว
ก็คือหนึ่ง
สิมาถามความฝันซั้นดอก
วันนี้แม่ก็ฝันอยู่ ท่านฝันเห็นแต่เทวดา เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาโปรดมาผายแล้ว
อ๋อ
มันปีใหม่แล้ว
อืมเพิ่นสิให้โชครับปี
อืม
เพิ่นให้โชครับปีใหม่
ใหม่แม่นบ่คะปีนี้ อ๋อเพิ่นสิละ
ให้บริวาร
จ้า
จ้ะ
สิโปรดสิผายเทวดามาบอกแม่นบ่แม่เนาะใน
สิโชคสิพาย
แม่น
ความฝันน่ะ
เทวดา
ให้
เนาะค่ะเนาะ
มาลงมาหาเรา
โชคให้ลาภ
อืมโอ้เป็นเป็นฝันที่ฝันดีเด้อค่ะฝันเห็นเทวดาฝันดี
ก็ได้นั่งคุยกันกับเพิ่นตลอดนั่นล่ะคุยกันคือเรานั่งคุยกันนี่ล่ะแม่น
อืม คือนั่งคุยกันธรรมดาเนี่ยอืมแต่บ่ได้เลขได้เบอร์แม่นบ่คะ
อืม
บ่ให้เลขให้เบอร์ดอกเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิได้มาให้มาโปรดแล้วให้แม่ร่างนี่
แม่ อืมแต่ว่า ก็เป็นเป็นฝันที่ดี
เป็นฝันที่ดี
ฝันที่ดี เพิ่นว่าให้เรานี่
นิมิตที่ดี
ไปโปรดไปผายให้มนุษย์ว่าสิได้สร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยเรื่อย
อืม จ้ะ
ก็คืออยากสร้างโบสถ์วัดบ้านท่าลาดให้มันแล้ว
แม่น
สร้างโบสถ์
แม่นบ่คะแม่เนาะ
แม่น
สร้างวัดสร้างวาเนาะค่ะเนาะ
อืม
ตอนนี้ปู่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้ไปสร้างให้มันแล้วซะ แต่ก่อนนี่มันเป็นปู่เสียเพิ่นเฮ็ด
ถ้า แม่แม่นที่ปู่เสียเฮ็ดไว้ได้ได้ไปเบิ่งอยู่มื้อนั้นหนูก็ได้ไปเบิ่งอยู่
เฮ็ดไว้บัดนี้เพิ่นก็ให้เป็นฝ่ายขวาของเพิ่นเดะเพิ่นก็บอกว่าให้แม่ไปนั่งเอาเด้อ
นี่เฮ็ดไฟครัวเลย
อืม
บัดทีนี้อั่นหมายเลขบัญชีนี่สิเข้าบัญชีทางวัดบ่รึทางใด
ถ้าแม่นว่าเราไปนั่งได้อีหลีก็สิให้เอาทางวัด
อืมก็ก็รอเบิ่งก่อนเนาะวัน
จ้ะ
รอเบิ่ง
ที่สิบเอ็ด
รอเบิ่งก่อน
ก่อนวัน
วันที่สิบเอ็ดคือวันพระใหญ่
วันที่สิบสาม
วันที่สิบสามติ
วันพระใหญ่
โอ้วันที่สิบสามวันพระใหญ่
แม่น
เราสิไปวันที่สิบสามวันพระใหญ่วันที่สิบสามวันพระใหญ่ก็เบิ่งว่าเลขออกบ่ออกรึว่าออกจั่งใดรึเรานั่งได้เราก็
แม่น
แม่น
สิให้ช่วยกันสร้างวัดแม่น
เราก็สิ
จ้ะ
บ่แม่
ขอไปเรื่อยเรื่อยบ่ได้ขอจำกัดงวด ก็
อืม
อืม
ไปเบิ่งว่าให้
ขอไปเรื่อยๆ
ต่อไปเรื่อยๆเนาะ
ไปได้ไปเรื่อยเรื่อยให้เพิ่นสร้างเอาจั่งซี้นะ
จ้ะโอ
คันเป็นจั่งบุญให้โชคให้ลาภได้ก็สิขอหมายเลขบัญชีจากพระอาจารย์เพิ่นนั่นล่ะ
ทางวัดแม่นค่ะได้ช่วยสร้างโบสถ์ตอนนี้คือแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแม่นบ่แม่
ค่ะ
แม่นก็แต่ก่อนก็ไปสร้างให้เพิ่น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แม
ก็ได้ล้านก่ว่าบาทแล้ว
น แม่นโอ้
ก็เลยมาคิดอีก เพิ่นก็เลยเว้ารับปากกับเทวดาว่า เออ ลูกอยากสร้างแรงแรงสิเฮ็ดจั่งใด
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าไปซะ ให้ไปนั่งอยู่หั้นล่ะ สมาธิเอา เพิ่นว่า
อื ม
ก็เลยจำคำวันที่สิบ
วันที่สิบสามเนาะจ้ะเนาะเรานัดกัน
วันที่สิบ
สาม
สิบสามวันพระใหญ่เนาะ
สามเนาะค่ะ ว่าเป็น
เราสิไป
แม่น
วันพระใหญ่
เอาเลขอยู่วัดบ้านท่าลาดหม้องเก่าที่เคยที่เคยโด่งดังที่เคยถูก
คือเคยโด่ง
แม่น
จังๆมาแล้วเนาะค่ะเนาะเออไป
ดังมานั่นล่ะ
จ้ะ
ช่วยสร้างโบสถ์มันแล้วเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้าขอบคุณค่ะแม
ขอบคุณค่ะ
่
ขอบคุณค่ะ
เธอจำได้บ่
จำได้
ต้นโพ
โอ้ชัดแต่ว่าตาย
ฮะ
ต้นโพอยู่หั่นน่ะ
อ๋อมีต้นโพธิ์ติพี่
ตายเอาแม่ตาย
ก็ต้นโพอยู่ข้างปู่นั่นน่ะ
แม่นอยู่ติ
อืม
แหม่เลขงามแต่ว่า
เอ้า
กำลังเห็นเลขงามแล้ว
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง
มื้อคืนหนูฝัน เว้ากับพี่ต่ายอยู่ โอ้ ๆๆๆ
อุ้ยเลขงามคัก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าความฝัน
เลขงาม
งามแน่
ให้ฟัง
บ่ตาย
เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อือเลขงามคักบัดทีเนี่ย
ชัดแฮงบ่ต้องได้ตีหยังมากมาย
เอ้า อยู่ไสล่ะ
บ่ได้ตีเลยเนาะเฮ็ดให้เป็นโตเลยเนาะ
เลย แต่ว่าเก้าเป็นหกก็ได้เก้านั่น
แม่นแม่นอยู่
แล้ว
อืมมันมี
เก้าเป็นหก
เก้า
ตัวเดียว
ก็ได้
แล้ว
แปด
เท่านั้นนะ
แต่เพิ่นสิอันนี้เอา
ห้า ป๊าดเก้าแปด
ยังว่าเพิ่นสิให้
ปู่เพิ่นสิ
ห้า
เต็มๆน่ะ
ให้เต็มๆ
แม่น
ปู่สิให้โชคเด้อค่ะเด้อเพราะว่าปู่เข้ามาแล้วปู่บอกสิให้โชค
ปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธให้แล้ว
นี่ เบิ่งเอาเด้อค่ะ
อืมป๊าด
โชคลาภ
เก้าแปดห้าหก
ลูกหลานปู่ซุผู้
มีหยังก็เอา
หก
ซุคน
เบอร์โทรพ่อนั่นล่ะ
แปดห้า
เก้าแปดห้า
จ้า
เอา
หก
หนู
เบอร์โทรพ่อเพราะ
แปดห้ากลับ
อืมจ้ะ
ว่าแม่ร่างนี่สิบ่ได้มีสิทธิ์ว่าจะได้คุยกับ
ไปกลับมาไขว้กันไปไขว้กันมาสามตัวนี้ล่ะค่ะ
จ้ะ
เด้อค่ะ
ลูกได้นะก็ต้องให้เพิ่น
ค่ะหนูสิคุยกับพ่อนี่ล่ะ
ให้คุยกับทหารว่า
อืม
ไปจั่งใดมาจั่งใด
ค่ะ ค่ะพ่อก็ติดต่อหนูไป
เจ็ดโมง
มีหยัง
อืม
ก็ฮอด
จ้ะ
เพราะว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม เลขงามคัก
มื้อนั้นน่ะพาน้องไปอยู่ไปเบิ่งน่ะมันอยากเห็นหม้อง
อืม
หม้องปู่อ่าปู่อิหยังเกาะ
ปู่หลวงอุดมเด้
ปู่องค์ แม่นปู่ที่ปั้นไว้น่ะ
หลวงพ่อสมบูรณ์
โอ้หลวงพ่ออั่นบุญ
เออหลวงพ่อบุญ
หลวงพ่อ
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 สมบูรณ์
บุญ
บุญ
หลวงพ่อบุญ
เออ
นั่นแหละ
นั่งเหลียวเบิ่งคือจั่งคนอีแท้นี่เดะ
หยิบเออนั่นละเราอยากให้ไปเฮ็ด
มันมีต้นโพอยู่ข้างอันอันแม่ตะเคียนน่ะเนาะ
อืม เด้อค่ะ
อันนี้เด้อค่ะตรงเขาเลขอายุแม่เลยค่ะแม่อายุห้าสิบแปด
เก้าแปดห้า
เขา
เป๊ะ
แม่อายุห้าสิบแปดเป็นอัน
ได้ห้าน้อยน่ะได้เป็นแสนน่ะ
อื
แม่ร่างเนาะค่ะแม่
มื้อวันที่หนึ่งน่ะ
ม
ออมแม่ร่าง
ห้าแปดว่างั้นห้าน้อยว่างั้น
ร่างปู่ศรีสุทโธนะคะเนาะ
ห้าแปดอายุแม่ห้าสิบแปดบ่
แม่อายุห้าสิบแปด
แม่น
อันนี้มันแปด
ปี
แต่
สิบห้ามัน
พอดี
ว่าออกห้าน้อยเขาได้เป็นแสนว่างั้นบ่งบ่
กลับค่ะ แม่
อืม
ม
ครบรอบวันที่หนึ่งเราว่างั้น
พู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ
เราเกิดวันที่หนึ่งว่าหั่นติ
เกิดวันที่หนึ่งมกราเลขห้าน้อยออกพอดี
อื
อืม
ม
เด้อค่ะเด้อนี่ก็เป็น
เออเก้าแปดห้า
มักก็ตามเด้อค่ะเด้อเอามาเป็นแนวทางซื่อ
เก้ากับหก ตัว
เข้า
เด้อค่ะเด้อ
เดียวกันเด้อจ้าเด้
กับอายุปีเลยว่าป๊าดโธ่
อ
เป๊ะๆเลยเนาะแปดห้าห้าแปด
ปีเลย
อืม
จัดจัดจัด
จัดหนักเลย
บ้านเลขที่อันที่หนูอยู่นำ
ค่ะ
แปดห้า
ห้าแปด
ฮะ
แปดห้า
อืม
ดอกไม้นะที่นี่ถ้าไทยหันก็
ค่ะ อ่า มื้อนี้ อ่า สาวเทพารักษ์พามา ไอ้ สะดือมูลเนาะค่ะเนาะ บ้านรงเรื่อย อยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บอกเขาซื้อตัดหน้าตัดหลังนำ
อันนี้เป็นสะดือมูลค่ะ ที่เห็นอยู่เป็น อ่า โนนๆคือ อ่า เจดีย์นั่นเป็น เป็นถ้ำ เป็นถ้ำปู่พญานาคเนาะค่ะ เป็นถ้ำปู่ เป็นขึ้นตามธรรมชาติเองค่ะ งามงามค่ะ เป็นขั้นบันไดงามงามเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ อยู่ อ่า วังมูล สะดือมูลค่ะ อันนี้เป็นแม่น้ำมูลนะคะเนาะ ค่ะ ค่ะ บัดทีนี้ไอ้ สาวเทพารักษ์สิพาไปไหว้แม่ตะเคียนค่ะ ไปขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะ อยู่วังมูล วังมูลเรานี่ล่ะค่ะ นี่ อู้ย งามค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เบิ่งสาวเทพารักษ์สิตีให้เบิ่งคักๆนี่ค่ะ คัน คันได้มาเห็นกับตาคือเพิ่นสิเป็นแบบขั้นบันไดไปเลยเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นสะดือมูล เป็นถ้ำปู่พญานาค ปู่ศรีสุทโธค่ะ อยู่ข้างใต้ งามคักค่ะ ค่ะ บัดทีนี้ อั่น สิพาไปไหว้แม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะ มากับพี่สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนค่ะ กับร่างแม่ออมค่ะ
โอ้นี่ก็บ่คืบหน้าเนาะค่ะเพราะว่าหัวก็ได้ยินข่าวเนาะค่ะเนาะก็
แต่เพิ่นก็สิเฮ็ดบุญร้อยวันอยู่แต่หั้นแฟนคลับเพิ่นก็โทรมาถามหลายคนอยู่ว่าเขาสิโอนเงินมาให้ทำบุญร้อยวันลาง
แสดง อืม อืมทำบุญร้อยวันอาจารย์ตัก
แม่น
อืม
อ๋อค่ะ
ลางคนเพิ่นก็
นี่ก็
อั่น เป็นห่วงคือกันตั่ว
อืมเนี่ยค่ะอาจารย์ตักอัน
ก็บอกว่าให้เลาเป็นอดีตเออ
อันเป็นอดีตเนาะค่ะเนาะแต่กี้เพิ่นเป็นอาจารย์แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สึกออกแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ได้เสียไปแล้วค่ะได้เสียไปวันที่ยี่สิบสองว่าหั้นอายุยี่สิบเก้าปีด้วยโรคเนาะค่ะเนาะโรครุมเร้าเนาะค่ะโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะ
ลูกเลาหลาย
แม่นค่ะอันนี้สิพามาเบิ่งแม่ตะเคียน
นี่พาย่างมาไอ้แม่ตะเคียนเด้อค่ะ
ให้แม่ออมพามาเบิ่งแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะ
แม่ตะเคียนมีจักนางเนาะค่ะนี่เนาะ หลายอยู่ตั่วนี่
เอ้า เพิ่นก็หลายของเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ
หลายอยู่
ผู้ใดอั่นเพิ่นมีโชคมีมีดวงทางนี้ก็มาลูบมาขอเพิ่นก็ได้เดะล่ะได้เลขได้เบอร์ก็ยังมีคนมากราบมาไหว้อยู่ตั่วแม่
มาตลอด
อืม
อืม ก็มีคนมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืมยังมีคนมาขอโชคขอลาภ
เพราะเพิ่นเคยได้โชคได้ลาภนำผู้เพิ่นได้มาเพิ่นก็มาค่ะ
มีอั่น
ค่ะ
โอ้แม่ตะเคียนยืนพู้นน่ะหนาวเพิ่นก็เลยเอาหมวกไหมพรมมาใส่ให้เห็นบ่นาง
<chuckles>
โอ้ยนางยังมีคนมาไหว้มาหยังแม่อยู่เดะนี่
มาไหว้เพิ่นอยู่
แม่ตะเคียนนะคะ
ป๊าด
เพิ่นมาไหว้ตลอดตั่ว
ขอนใหญ่อย่างคักเลยนางเพีย
เพิ่นเอาพวงมาลัยมาให้เขาก็ได้
จั่งซี้เราลู อั่น ลูบขอโชคขอลาภได้อยู่บ่แม่
ได้
ผู้ใดเอาอิหยัง
อืม
เพิ่นก็ได้ตลอดนั่นล่ะ
มีฮอดไฟป่าบ่
อืมเพิ่นให้ตลอดเนาะอืมก็ยังงามคือเก่าอยู่พู้น
งามอยู่คือเก่าแม่ตะเคียน
อืมให้โชคให้ลาภปู่อั่นอั่นอั่น เอฟ ซี แฟนช่องเด้อเขาได้มาช่วยสร้าง
ให้ได้สามตัว
เขาก็ซื้อ
ช่วยแปลง
เป๊ะเป๊ะเด้อค่ะแม่
มาให้ชุดลำงามตอนนี้อือ
พู้นน่ะ ชุดก็ยังพู้นน่ะโอ้หาแนวคลุมไว้
อืมหาแนวคุมไว้
เออคุมไว้
ป๊าดแสดงว่ามีคนถูกอยู่ตั่วน่ะแม่
ผู้เพิ่นได้โชค
เออ เพิ่นก็อยากมาสร้าง เพิ่นก็อยากมาเฮ็ดหลังคาอยู่
โอ้พู้นน่ะ มีคนถูกอยู่ตลอดแต่ว่าอั่นมื้อชุดอย่างงาม
อืม
อืม
ชุดงามคัก
เลยนางสีฟ้าแหม
เพิ่นอยาก อั่น
อื
มาเฮ็ดหลังคาให้อยู่นี่เพิ่นก็ว่าให้รอไปแม่น้อยนี่ล่ะ
ม เฮ็ดหลังคาให้หยังว่าติ โอ
แม่น้อยเพิ่นเป็นคนที่ว่าเช่าค่าที่ค่าหยังตลอดแม่นน้อยแล้วเลาเป็นคน
้ เนี่ยเช่าอยู่เนี่ย ป้า ค้ำอยู่เนี่ย
ค้ำอยู่นี่เสียค่าที่ค่าหยัง
ค่ะอืม
ค่าที่ก็แพงเด้อแม่นธรรมดาเดะ
แม่นก็บ่รู้ว่าเลาส่งเดือนเท่าใดก็บ่รู้นำเพิ่นมันเป็น
อืมแต่เพิ่นก็สิ
จ้ะ
ที่ของเจ๊โอแหม
ได้โชค แม่นค่ะแต่ได้ยินเว้าอยู่เนาะ
อืม
เออ
อืม
ให้แม่ตะเคียนเพิ่นได้
เออ
ให้แม่ตะเคียนอยู่เนาะค่ะเนาะมาสองนางเพิ่นก็สิ
อยู่ได้นั่นเนาะ
แม่น
ได้โชคนำล่ะก็มาค้ำมาอยู่นี่ล่ะว่า
นี่ล่ะมีแม่น้อยนี่ล่ะเลามาปัดมากวาดมาเฮ็ดพากันนี่แต่ตอนอยู่นี่ก็มาเทปูนนี่
โอ้
อื
ล่ะ
ม
ตอนเราบวงสรวงชุดนั้นล่ะอาจารย์ตักเลาอยู่เนาะ
แม่นอยู่แต่ว่าก็หลายคักอยู่เดะแม่
หลาย
เพิ่นให้ให้โชคให้ลาภตลอด
เป็นคือตัวเลขบ่
เลาให้เราแล้วล่ะไป
เนาะเพิ่นให้แล้วล่ะ
ไปวัดนำแม่บ่
ไปวัดไสแม่
พาไปกราบพระอาจารย์อยู่วัด
แม่ตะเคียนเด้อค่ะเด้อนี่แม่ตะเคียนให้โชคให้ลาภลูกแหน่
แม่ไปแม่หนูอยากไปหา
ไป
เด้อเจ้าค่ะ
ไปจั่งใดจั่งค่อยไปก็ได้ไป
จ้า จ้าโชคดีเด้อบ่ต้องห่วงหรอกสิช่วย
ดีเด้อ แม่